สวัสดีครับ พวกเราครอบครัวนักตกปลาครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเรือยางตกปลานะครับ ยี่ห้อ Intex นะครับ รุ่น Seahawk Seahawk สอง นะครับ ก็เขาบอกว่านั่งได้สองคนนะครับ แต่ว่าดูแล้วก็น่าจะนั่งได้แค่คนเดียวแหละครับ สองคนคงจะลำบากนะครับ ลำนี้ก็สั่งมาจาก Shopee นะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็ใช้โค้ดส่วนลดใช้อะไรไปแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นิดๆครับ ที่ผมได้มานะฮะ วันนี้ก็มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันนะฮะ ว่ามีอะไรในกล่องบ้างครับ อ่ะ มาดูในกล่องกันเลยฮะ ตัวเรือเอาออกมาแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้เติมลมนะครับ ยังไม่ได้เติมลมเช็คดูนะครับ ก็มีสูบครับ สูบมือ ของเป็นของ Intex เลยนะครับ อะไรไม้พาย ไม้พายนี่ก็ใบพายกับไม้ไม้พายครับ นี่อะไร คู่มือ มีคู่มือ อันนั้นนะ
เชือก
อันนี้เชือกร้อยนะครับ ร้อยตรงนี่ครับ เอาไว้หิ้ว เอาไว้ยกเรือครับ อันนี้ก็เป็นซองกันน้ำครับ ซองเก็บของ ใส่ตรงนั้นนะ ตรงข้างในเรือ ส่วนตัวนี้ก็เป็นข้อต่อนะครับ ข้อต่อตรง ตรงนี้ฮะ กระบอกปักคันเนี่ยฮะ ปุ๊บ ทำให้ต่อมันจะมันจะสั้นไปนะครับ มันจะใส่คันเบ็ดไม่ได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็ตรงมุมนู้นนะครับ ตรงนี้เป็นลำที่ที่สามแล้วนะครับ ของช่องเรานะครับ ซื้อลำนี้เป็นเป็นเรือยางลำที่สามแล้วนะครับ ก็ที่เลือกรุ่นนี้เพราะว่ามันมีตรงนี้ฮะ จุดยึดอ่าแท่นเครื่องนะครับ แท่นเครื่องแท่นมอเตอร์ไกด์นะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นอื่นจะไม่มีแท่นตัวนี้นะครับ หรือมีก็ก็เป็นตัวยึดแบบอื่นนะครับ ซึ่งเรามีอ่าแท่นยึดตัวนี้อยู่แล้วนะครับนี่ครับ แท่นยึด Intex ตัวนี้ มันจะใส่กับตัวนี้ได้พอดีเป๊ะๆเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ หลังจากเติมลมแล้วนะครับ แล้วก็เรือยางนะครับ ถ้าจะใช้งานใช้ตกปลานะครับ ต้องทำพื้นนะครับทำพื้นเรือ ส่วนวิธีทำพื้นเรือนะครับ เราก็จะ หาพลาสติกใสนะครับมาแล้วก็ เอามาปูนะครับเป็นมันจะเป็นแผ่นใหญ่นะครับ พลาสติกใสตัวนี้นะครับ เป็นแผ่นใหญ่ เอาลมพัด เอามาปูแล้วก็เอาปากกานะครับ วาดครับปากกาเคมีวาด ให้มันเท่ากับเนี่ยครับ เท่ากับพื้นเรือเนี่ยครับ แล้วก็เสร็จแล้วเมื่อเราได้ แบบพลาสติกตัวนี้แล้วนะครับ ก็เอาไปวาง ทาบลงกับไม้นะครับ ก็จะตัด อันนี้ตัดเราตัดเสร็จแล้วนะครับ ไม้ก็ ตัวนี้ผม ซื้อมาจาก Global House นะครับ ไม้ตัวนี้มันเขาเรียกไม้อะไรก็ไม่รู้ครับ มันหนาประมาณประมาณเซนหนึ่งเนาะ
ใช่
หนาประมาณหนึ่งเซนครับ
อันนี้แบบกันน้ำนะคะ
มันเขียนว่าอะไร ไม่เขียนว่า Great Wood เนี่ยฮะ ก็ตัดออกมา ตามแบบพลาสติกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไอ แผ่นหนังตัวนี้ผมก็สั่งมาจาก Shopee ครับ ราคาเท่าไหร่ก็จำไม่ค่อยได้แล้ว แล้วก็เอาหนังมาหุ้มแล้วก็ใช้กาวเหลืองติดนะครับ กาวที่เขา ใช้ติดเบาะมอไซค์ครับ นี่ก็จะได้พื้นมันออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่พื้นแล้วก็เติมลมให้ดูนะครับ ส่วนการเติมลมนะครับ ก็ต้องเติมตามหมายเลขนะครับ ที่เขาเขียนมาให้นะครับ ก็คือหมายเลขหนึ่งก็คือพื้นนะครับ หมายเลขสองก็คือตรง ตรงห้องลมตรงนี้นะครับ สีน้ำตาลตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างนอกสุดนี่เติมทีหลังนะครับ หมายเลขสามครับ เห็นไหมครับ มันจะมี ห้องลมอยู่ทั้งหมดสามห้องนะครับ ก็คือพื้นนะครับ พื้นต้องเติมก่อนเป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็ สองก็คือ อ่าชั้นด้านในตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเบอร์สองเติมเติม ต่อจากพื้นนะครับ แล้วก็มาเติมตรงนี้ครับอ่ะเติมได้เลยครับ ตัวเติมลมไฟฟ้าตัวนี้เขาไม่ได้แถมมาให้ในกล่องนะครับ ก็สูบลมเข้าไปประมาณหนึ่งนะครับ สูบพื้นก็ ประมาณนี้นะครับ พอให้มีลมนะครับ แล้วก็สูบห้องกลางเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ ให้มันตั้งขึ้นมาแล้วก็เราจะใส่พื้นได้ง่ายนะครับ อ่ะใส่เข้าไป นี่ฮะ ถ้าไม่ใส่พื้น เราจะยืนตีไม่ได้นะครับ เวลาตกปลา แล้วก็ เวลานั่งจะจะปวดหลังมากครับ ก็เลยต้องทำพื้นใส่นะครับ ก็ งบประมาณทำพื้นก็ ไม่เกินเจ็ดร้อยบาทครับ แล้วก็มันไม้ยังเหลือนะครับ ไม้นี่ทำได้ประมาณ ห้าหก ครั้งเลยนะครับ ไม้แผ่นใหญ่ครับ อ่ะเติมลมต่อเลยครับ นี่ครับ หลังจาก เติมลมเข้าไปแล้วครับ มันก็จะ พอดีแบบนี้เลยนะครับ พื้นที่เราทำมานะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ รายละเอียดของเรือลำนี้นะฮะ ก็ผู้โดยสารสองคนนะฮะ น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับ น้ำหนักบรรทุก ของเรือลำนี้นะครับ หรือ อะไร สามร้อยสามสิบปอนด์นะครับ ก็ อันนี้อะไร น่าจะเป็นตัวน้ำหนักที่ที่ยึดตัวนี้นะครับ ที่ตัวนี้รับได้นะครับ สิบห้ากิโลกรัมนะครับ หรือสามสิบสามปอนด์นะครับ ที่ไอ หูยึดแท่นเนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใส่แท่นให้ดูนะครับ แท่นยึด เครื่องครับ เครื่องยนต์เรือ แท่นยึดมอเตอร์ไกด์นะครับ มันก็จะสอดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็จะมีน็อตอีกตัวหนึ่งมาล็อกตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้จะยังไม่ได้ล็อกนะครับ จะ ใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆเฉยๆนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยว ไปออกหมายตกปลาแล้วเดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูตอนลงน้ำครับ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ใส่มอเตอร์ไกด์หรือเครื่องยนต์เข้าไปตรงนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตอนใช้งานจริง เดี๋ยวไปดูตอนลงน้ำกันครับผม เนี่ยครับ ตอน ติดมอเตอร์ไกด์แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ วางถังน้ำแข็งแล้วก็นั่งบนถังน้ำแข็งได้เลยนะครับ หรือว่าจะอันนี้ยืนก็ ยืนได้นะครับ แต่ว่า <laughs> ถังน้ำแข็งเราใหญ่ไปนิดนึงครับ นี่ เนี่ยครับ เราก็เอาเรือยางติดมอเตอร์ไกด์ครับ ลากคายักไปนะครับ คายักของผมเป็นชุดปั่นนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ เรือยางตกปลารุ่นนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องปูพื้นนะครับ ต้องทำพื้นนะครับสำคัญมากเลยครับ นี่ก็ออกหมายตกปลาครับอันนี้